โอเค สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับช่อง WhatGG นะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้มาแนะนำอะไรนะ ผมก็แค่จะมาเปรียบเทียบระหว่างการลงดันเขียวและดันเหลืองนะ ก็ผมจะลงเป็นดัน tier เจ็ดแบบกด scroll เอานะครับ ลงทั้งหมด สิบ รอบครับ แล้วก็ลงดันเหลืองอีก สิบ รอบนะ เป็นแบบ stalker ครับ ไม่ใช่ slayer อ่า แล้วก็ผมก็จะมาสรุปให้ดูนะ ว่าลงครบ สิบ ดันแล้วมันได้อะไรบ้าง ความคุ้มค่าแล้วก็เวลาถ้าดันเหลืองมีศัตรูมาหาที่บ้านก็จะลองแรดให้ดูแล้วกันนะ อืม โอเค build ที่ใช้ในวันนี้ก็ตามนี้เลยนะ อาวุธหลักก็เป็น spear มือเดียวนะ เป็นหอกมือเดียวแบบมีเป็น skin พุ่งนะ เออ ก็แรงเอาเรื่องอยู่ ฟาร์มก็ไวใช้ได้ ส่วนหัวก็เหมือนเดิมครับผม เป็นหัวยาพิษนะ ใช้ละลายเลือดบอส เสื้อเนี่ย อ่า ถ้าลงดันเขียวนะ ให้ใช้เป็น mercenary jacket นะครับ เป็นเสื้อดูดเลือดนะ จะยืนได้ดีกว่าเสื้อ wind walk เปลี่ยนเป็นสะท้อน เออ แล้วก็อาวุธรองใช้เป็น Torch นะครับ ช่วยลด cooldown กับตีเร็วนะ สิ่งที่สำคัญ สิ่งที่สำคัญเลยคือมันถูกครับผม อ่า แล้วก็รองเท้าเหล็ก อะไรก็ได้ ผมก็ใช้เป็น guardian boot ของหลัก <laughs> แล้วผ้าคลุมก็ใช้เป็น Thetford ครับผม เหมือนเดิมฮะ ใช้ช่วยในการเคลียร์บอลเร็ว ยาใช้เป็นเติมเลือดครับเผื่อฉุกเฉินนะ แล้วก็อาหาร damage ทุกดัน อาหาร damage ทั้งนั้น เว้นแต่ว่าถ้าเราโดนแรดนะ เราจะเปลี่ยนเป็นอาหารพายหมูเพื่อที่จะให้ skill นั้น cooldown เร็วนะครับ แล้วก็ในกรณีที่ฉุกเฉินหนีจากแรดมาได้แล้วเราต้องการเลือดนะ เราก็กินปลาเพื่อเด้งเลือดได้ครับผม โอเคก็มีประมาณนี้ scroll ที่ผมใช้ก็เป็น scroll tier เจ็ดครับ กดไป สิบ รอบ ผมซื้อในราคา หมื่นสี่พัน ถึง หมื่นห้าพัน นะ วันที่ผมลงนะ ส่วนตอนนี้ก็ หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน แล้วก็วันที่คลิปนี้ออกไปก็ไม่รู้จะเหลือเท่าไหร่ สิบ รอบก็แสนกว่านะ เดี๋ยวผมก็ไปลงเลยแล้วกันนะ ได้กันเลย
It sound right,
ไปเลยรอบที่หนึ่ง โอ้โหเฮียหน่อยเดียวสัสเฮ้ย เช่นนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดันต่อไปกันเลยนะ โอเคเมื่อเราลงดันเขียวเสร็จแล้วนะ อ่าสิบรอบเรียบร้อยก็เป็นที่เรียบร้อยก็ใช้เวลานานพอสมควรนะผมใช้เวลาลงนานมากๆเลยแหละดันเขียวสิบรอบเนี่ย ดันหนึ่งก็บางดันก็มีสามชั้นนะบางดันก็มีสันคอบางดันก็มีขาหมูเอ้ยไม่ใช่ดิบางดันก็มีสามชั้นบางดันก็มีสองชั้นนะเออหรือว่าบางดันก็มีแค่ชั้นเดียวนะมันก็ใช้ระยะเวลานะในการเคลียร์ดันหน่อยนะ เออมันก็ช้าช้าช้าอยู่อะคือช้าเลยอะ ก็รวมๆแล้วผมใช้เวลาประมาณสองวันนะก็คือทำคลิปด้วยแล้วก็ทำงานด้วยนะ สิบรอบก็สองวันนะ ถือว่าเสียเวลาเอาเรื่องอยู่ของที่ได้ก็เดี๋ยวไปสรุปอีกทีนึงแล้วกันนะอันนี้เราก็ไปต่อด้านเหลืองกันเลยครับผม ครับไปกันเลย โอเคนะครับเมื่อเรานั้นเจอศัตรูนะ ก็ให้เปลี่ยน skin เสื้อเป็น wind walk ครับผมเปลี่ยนหัวเป็น skill เตะแล้วก็เช็ครองเท้าว่าไปวิ่งไวหรือยังนะ เช็คทุกส่วนให้เป็น อุปกรณ์ในการแลด อืม แล้วก็อย่าลืมกินอาหาร เป็นพายหมู แต่ผมไม่ได้กดอะลืม <laughs> โอเค แรกๆเลยก็เช็ค map นะครับว่า หาเสาที่ใกล้เราที่สุดครับ อ่าแล้วก็เดินไปตีจบ ปิดคลิป ไม่ใช่ <laughs> ต้องมีขั้นตอนหน่อยดิเออ นี่ก็เดินเคลียร์มอนไปนะ ก็ตอนก็คือเราจะต้องรู้นะครับว่าศัตรูเราอยู่ตรงไหนด้วยนะ อืมแบบว่า ไม่ได้ตั้งใจตีนะ คือถ้าเราไม่เห็นศัตรูเนี่ยเราก็เดาศัตรูไม่ได้นะครับว่ามันจะมาทางไหนจะไปทางไหน แล้วก็ยืนรอนะเออเด้งเลือดไปก่อน ชิวๆ สบายๆ อ่าโอเค เราเห็นศัตรูแล้ว เราเดินถอยได้ สบายใจแล้ว เห็นตัวแล้ว อืม มอนก็ไม่ต้องเคลียร์หมดก็ได้นะครับ เหลือไว้เป็นอุปสรรคของศัตรูไว้บ้าง อืม ถึงเราจะเดินลำบากหน่อย มันก็เดินลำบากเหมือนกันครับ เออ มันก็คนเราก็คนนะ โอเค สายอะไรวะ เสียเปรียบหน่อยไม่โผล่ตัวมาเลย แล้วก็เดินไปตีเสาต่อไปเลยนะครับ เขาไม่น่าจะเดินย้อนกลับไปทางเก่าแล้วแหละผมว่า มอนตีซะขนาดนั้น โอเค เห็นเลือดแล้ว เดินไปดูแมปไป ผมอาจจะกดแมปบ่อยหน่อยนะ จำแมปไม่ได้ <laughs> ที่ลืม <laughs> โอเค ดูเพื่อความมั่นใจครับ อืม ยิ่งเวลาหนีตัวที่สู้ไม่ได้เนี่ย โห กดแล้วกดอีก แมปเนี่ย <laughs> แปลกๆ โอเค เดินไปตีเสาสอง อย่างชิวๆครับผม ก็ไม่ยากนะครับ กด skill หนึ่ง กด skill สอง แตกเรียบร้อย ง่ายง่าย โอเค ศัตรูอยู่ข้างหลังนะ เดี๋ยวผมจะตีลาวา โอ้เรียบร้อย อ่ะ โอเค ห่อควงมาเลย <laughs> ควงมาเลย น่าจะไปครับ อ่ะ เอาไงพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มเอาไง ฮัลโหล บวกเป้า เดี๋ยวผมก็จะยื้อๆดึงๆเขาอย่างเงี้ยนะ เขาก็ไม่กล้าเข้ามานะ นี่ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆ คือถ้าเขากดเท้าวิ่งเข้ามาใช่ไหม ผมก็กดเท้าเหมือนกัน เท้าแรกเท้าไป ถ้าผมถึงเสายังไงผมก็รอด ถ้าเห็นเลือดกันไว้เนี่ยอุ่นใจแน่นอนนะ เดาศัตรูได้ แต่ถ้าวิ่งไปข้างหน้าแล้วไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย โห น่า อันนั้นน่ากลัวครับ เอา เอา หลุด <laughs> จะพุ่งให้เร็วกับช้าเท่าเดิม โอเค มาถึงตรงนี้แล้วก็ ตีเสาสิครับ รออะไร เออ อันนี้เป็นการแลดพื้นฐานนะครับ มันจะมีการแลดขั้นสูงกว่านี้อีก ก็คือ ปล่อยให้ศัตรูโดนมอนตีตาย แต่เราโดนไปไว้เฮ้ย เตะมันออกนะครับ แล้วเราก็วิ่งหนี ติด เอ้า ติดพ่อหนุ่ม อ่า ทันหรือเปล่า อัพ สรุปทันครับ <laughs> เรียบร้อย ง่ายครับ เลือดแทบหมด <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดู คลิปถัดไปกันเลยครับ อันนี้ผมก็ลงได้ประมาณหกรอบแล้วนะ เออ เพิ่งจะเจอเนี่ย เกลือด้วยรอบนี้ อ่าแล้วก็เปลี่ยน skill นะครับ เป็น skill สะท้อน หัวก็ยาพิษละลายเลือดบอสเหมือนเดิมครับ แล้วก็ฟาร์มต่อเลยครับ แค่นี้เลย เรียบร้อย โอเคครับผม เมื่อเราเจอผลนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะ เสื้อเปลี่ยนเป็น wind walk หัวเปลี่ยนเป็นเตะครับผม ซื้อของให้ดีแล้วก็อย่าลืมกินอาหารพายหมูนะ เออ ลด cooldown ประหยัด mana เราก็จะวิ่งได้เร็วดีนะ เพราะว่า skill เรา cooldown ไวก็มาตีเสาแรกกันเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ ตีเข้าไปนะครับ ก็หลักสูตรเดิมนะครับ ดูทิศทางของเสานะฮะ แล้วทางที่เราจะวิ่งไปนะครับ ตรงไหนที่มอนหนาไปก็ไม่ควรวิ่งไปนะ เดี๋ยวไปเคลียร์บอลอย่างเดียว เอ้ย ไปเคลียร์เสาอย่างเดียวก็โอเคอยู่ ในช่วงที่มอนลุมเราเนี่ยก็เสี่ยงมากเลยนะ ถ้าเข้ามาดักหน้าเราหรือว่า วินวอล์กรอเราอยู่เนี่ย ก็อันตรายมากๆ ฉะนั้นให้มั่นใจก่อนนะฮะ ก่อนที่จะไปตีเนี่ย นี่ก็ยืนรอเลือดเด้งสักพักหนึ่งนะ ค่อยไปกันต่อ เดาทางของศัตรูนะครับ ว่ามันไปทางไหนนะ เดินเช็คไปหน่อยหนึ่ง ไม่น่าจะลงแถวๆนี้แล้วมั้ง นี่ไง เห็นรอยมันไหมนะ โอเค เนี่ยรอยพรีเมียม ผมไม่มีพรีเมียมนะ เงินกองของผมจะกองสีขาว ศัตรูมันมีพรีเมียมนะ เงินมันเลยกองสีแดง โอเค ถ้าย้อนไปทางนั้นมันก็ ศัตรูน่าจะไปทางข้างหลังผมนะ เดินไปทางนี้ดีกว่า เสียงอะไรวะ โอเคมาแล้ว ตัววิ่งมาเลยฮะ มาด้วยความเร็วแสงครับผม แล้วก็วิ่ง เราก็วิ่งเหมือนกันนะ รองเท้าเราก็มี ล่อมันมาติดกับนะครับ ตีไปหนึ่งทีเพื่อกระเด็นออกมานะครับ เห็นได้ว่าพอเขาเห็นเราจะเข้านะ เขาก็ถอยนะครับ ก็โดนมอนตี ก็แลดเลย เรียบร้อย easy เลยขนาดนี้เนี่ย <laughs> skill อะไรยังไม่ได้ออกเลย <laughs> ง่ายเกิน แต่ถ้าเจอเคมองนี่ก็จะลำบาก โอเค ก็เปลี่ยน skill เป็น skill ฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยง่าย ไปฟาร์มกันต่อ โอเคนะครับ เมื่อเราลงดันทั้งสองอย่างครบจบสิบรอบไปแล้วนะ ผมก็จะมาสรุปให้ดูนะครับว่าเราได้อะไรกันบ้างนะครับ โอเค ไปดูกันเลย โอเค ดันเขียวของเราลงไปสิบรอบนะ ก็ได้มาทั้งหมด เก้าแสน นะครับ ของก็เท่านี้เลยนะ เป็นดัน tier เจ็ด scroll นะ ผมกดเอานะ เอออันนี้ก็มันก็ตกมา อารมณ์ประมาณว่า ลงอันนี้เสร็จก็ลงอันอื่นต่อเลยแล้วกัน <laughs> โอเค ก็ได้มาแค่นี้นะ มูลค่าของของสินค้านี่ก็ประมาณ เก้าแสน ครับ แล้วก็จะมีถุงเงินอีกประมาณ สองแสนหก ครับผม เท่านี้เลย เดี๋ยวผมจะสรุปเวลาให้อีกทีนึงนะ แต่ว่าดันเขียวลงนานกว่าแน่นอน <laughs> ชัวร์ โอเค เดี๋ยวมาดูดันเหลืองกัน ดันเหลืองนี่ผมเจอคนสองรอบนะ แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้สู้ คือหนีอย่างเดียว โอเค ก็เกลือนะ เกลือสุดๆเลย แต่ว่ามันฟุกได้สกอร์ดันมานะครับ tier หกจุดสามนะ ขายได้สี่แสนแปด เออ ก็ไปดันกรุ๊ปครับ ก็ตรงนี้ก็มาช่วยไว้นะ สี่แสนแปด สิบรอบ ระยะเวลาของดันเหลืองก็ลงเร็วกว่าดันเขียวนะครับ หาง่ายด้วย แต่ดันเขียวไม่ต้องหานะ กดเอา โอเค เรื่องรายได้ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปนะครับว่าการลงของผมนั้นเป็นยังไงบ้างนะ ทั้งสองดันเนี่ย ระหว่างดันเหลืองกับดันเขียว มีข้อดีข้อเสียแตกต่างยังไงนะครับ เรื่องแรกก่อนผมขอเทียบเรื่องเวลาก่อนนะครับผม เรื่องเวลาเนี่ย ดันเขียวนั้นจะมีตั้งแต่หนึ่งถึงห้าชั้นนะครับ ซึ่งใช้ระยะเวลาในการลงค่อนข้างนานนะครับ ผิดจากดันเหลืองนะครับ ที่มีแค่ชั้นเดียวนะ แล้วก็เคลียร์ map การเคลียร์ map ก็เคลียร์ได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ในดันเหลืองครับ เพราะว่ามอนตายง่ายนะใน stalker ครับ แต่ด้านเขียวเนี่ยมอนมันเหนียว แล้วก็ตรงบอสนี่ก็แรงนะ อย่างเช่นมอนสามกลุ่ม เป็นมอนระดับกลางนะ ก็สู้ยากอยู่ครับ เพราะว่ามันมี skill นะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่ ถึงว่าจะยากก็เถอะนะ <laughs> โดยรวมแล้วเรื่องระยะเวลานี้ผมขอยกให้ดันเหลืองนะครับ โอเค แล้วก็มาเรื่องที่สองคือเรื่องค่าใช้จ่ายดันนะครับ ดันเขียวนี่ tier เจ็ดเนี่ยผมซื้อ scroll มาลงนะ ถ้าใครแบบไม่อยากกด scroll ก็วิ่งไป map tier เจ็ดก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกที่จะกด scroll นะ เพราะว่ามันอาจจะ drop ของดีกว่าปกตินิดนึง หรือเปล่า เออ ก็ลงมาได้เท่านั้นแหละ เก้าแสน เอ็ม หนึ่งประมาณนั้นเลย ส่วนด้านเหลืองไม่เสียนะครับ วิ่งหาเอาตาม map แล้วก็ รายได้ก็พอๆกันนะครับ อาจจะเยอะกว่านิดนึงด้วย มันได้กล่องม่วงนะ ส่วนดันเขียวนี่ผมได้กล่องทองรอบเดียวครับผม ดันเหลืองผมได้กล่องม่วงหลายรอบอยู่ แต่ว่าเปิดได้ได้เกลือ โอเค มาพูดเรื่องดันเขียวก็ ถามว่ามันปลอดภัยไหม สำหรับผมมันก็ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมก็โดนไดไปรอบนึงนะ แล้วก็แตกด้วย <laughs> แต่ว่าดันเหลืองเนี่ยของผม ผมอาจจะชำนาญดันเหลืองก็ได้นะ และแต่ว่าดันเหลืองเนี่ยผมไม่โดน ไม่โดนแบบ ไม่โดนศัตรูฆ่าเลยนะ เพราะว่าผมหนีทันตลอดเลย ก็ที่สองคลิปที่ดูไปก็ตามนั้นเลยนะครับ สิบรอบก็ ศัตรูมาหาผมแค่สองรอบครับ ส่วนดันเขียวเนี่ยลงไปสิบรอบโดนไดไปรอบหนึ่ง เสียยกเซตไปเลยนะ เซตนี้ก็ประมาณ แสนห้าแสนหกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ดันเขียวก็คือลงเป็นปาร์ตี้ได้ครับผม ถ้ามีเพื่อนจะมาเล่นด้วยกันก็ ไปลงด้วยกันได้นะ ช่วยย่นระยะเวลา ของก็แบ่งๆแชร์ๆกันไปนะ ส่วนดันเหลืองนี่สำหรับโซโล่ครับ ใครที่แบบเพื่อนไม่ว่างเราต้องเล่นคนเดียวก็ไปดันเหลืองก็ได้ครับผม เออ ก็เท่านี้เลย โอเค เดี๋ยวแจกรางวัลนะ แล้วผมก็จะกดสุ่มแจกรางวัลนะครับ สำหรับสามท่านผู้โชคดีในคลิปที่แล้วนะ ที่แนะนำสายไฟไปนะครับ โอเค ในท้ายที่สุดนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกไปทางซ้ายหรือทางขวานะ ทางไหนมันก็ได้ตังค์ทั้งนั้นแหละครับ เออ คลิปนี้ที่ผมทำขึ้นมาก็ เพราะความอยากรู้ของผมนะ <laughs> ส่วนตัวล้วนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบไปทางไหนหรือว่าแบบไหนก็ที่สนุกก็เลือกทางนั้นก็ได้ครับ เออ ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมทั้งหมดนะครับ อ่า ที่ผมทำมานี่ก็เป็นแนวทางนะครับ ประกอบการตัดสินใจของทุกๆคนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เลยครับผม ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับผม WhatGG วันนี้ขอกล่าวคำว่า
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอซีหม้อสองห่อใส่ไข่
สวัสดีครับ
Doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't